ผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุต รุ่นนี้ผลิตจากผ้าไมโครเทคคุณภาพเยี่ยม ที่ผ่านการทอด้วยความละเอียด 490 เส้นได้ทำให้เนื้อผ้ามีความนุ่มละมุนและเงางามคล้ายเส้นไหม ทั้งยังระบายอากาศได้ดีช่วยให้ผ้าเย็นนอนหลับสบายซักตากแห้งไวและยังป้องกันไรฝุ่นได้อีกด้วย รุ่นนี้มาในดีไซน์เรียบง่ายโทนสี black ที่กำลังได้รับความนิยมเข้ากับห้องได้หลากหลายสไตล์ ที่สำคัญคือผ้าสีไม่ตกเพราะทางแบรนด์ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ผ้าแบบ Reactive Printing ที่จะฝังสีลงไปในเส้นใยจึงทำให้สีสวยสดใสตลอดอายุการใช้งาน และไม่เกิดขุยง่ายด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุต คุณภาพดีในราคาย่อมเยาขอแนะนำแบรนด์ทิวลิปรุ่นนี้เลยค่ะ โดยมาโทนสีเรียบง่ายสไตล์มินิมอล ที่ตรงใจใครหลายคนทั้งยังเลือกใช้วัสดุไมโครพลัส ที่ไม่เพียงระบายอากาศได้ดีแต่ยังให้สัมผัสที่นุ่มนวลเบาสบายช่วยให้นอนหลับได้เต็มตื่นในเซ็ตคุ้มค่าประกอบไปด้วยผ้าปูที่นอนและปลอกหมอน หรือใครที่มีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นก็สามารถเลือกเซ็ตที่มีผ้านวมด้วยจะช่วยให้โทนสีเข้ากันมองดูสบายตาเป็นไปตามคอนเซปต์การตกแต่งห้องสไตล์มินิมอลค่ะ แอสปายเป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ชุดผ้าปูที่นอนเกรดพรีเมียมที่เลือกใช้วัสดุผ้าฝ้ายคุณภาพดีเป็นเส้นใยธรรมชาติ 100% เส้นยาวต่อเนื่องให้สัมผัสที่เรียบลื่นละมุนนุ่มไร้รอยต่อช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นทนทานใช้งานคุ้มค่าด้วยการทอแบบละเอียดถึง 500 เส้นได้ใช้เทคนิคการย้อมสีที่ช่วยให้ผ้าเป็นเงาสวยงามเมื่อโดนแสงไฟให้ความรู้สึกหรูหราคลาสสิกทั้งยังไม่เป็นขุยทำความสะอาดง่ายยิ่งซักยิ่งนุ่มน่าสัมผัสเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีช่วยให้เย็นสบายค่ะ ซาตินเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดี สำหรับรุ่นนี้เป็นสินค้าคลาสสิกในราคาหลักร้อย แต่คุณภาพที่ได้นั้นยอดเยี่ยม เพราะซาตินได้คัดเส้นใยคุณภาพเกรด A มาใช้ในการทอทุกเส้นได้ โดยนำใยฝ้ายที่ได้จากธรรมชาติมาผสมผสานเข้ากับใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์ จนได้ผ้าปูที่นอนที่นุ่มลื่นตลอดผืน เนื้อผ้าทอละเอียด 290 เส้นได้ 10 ตารางเซนติเมตร มีความแข็งแรงทนทานเหมาะแก่การใช้งานกับฟูกนอนที่มีความหนาไม่เกิน 8 นิ้วในส่วนของสีสันลวดลายก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งสีอ่อนสีเข้มสีไม่ซีดจางแม้ใช้เป็นเวลานานทางแบรนด์มั่นใจว่าผู้ใช้จะได้รับความคุ้มค่าพร้อมกับคุณภาพตามที่ต้องการแน่นอนค่ะ สำหรับผ้าปูที่นอน 3.5 ฟุต จากแบรนด์พาซายารุ่นนี้มาในดีไซน์เรียบหรูและดูคลาสสิก โดยได้รับการออกแบบและคัดสรรโทนสีมาอย่างดีจากดีไซเนอร์ของแบรนด์ ทำให้ได้สีที่คลุมโทนเข้ากับเฟอร์นิเจอร์และสไตล์การตกแต่งห้องได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์มินิมอลหรือคลาสสิก ทั้งยังเลือกใช้เนื้อผ้าพรีเมียม ที่ปราศจากสารก่อมะเร็งช่วยป้องกันไรฝุ่นและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค คนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายหรือเป็นภูมิแพ้แนะนำให้เลือกใช้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด